สวัสดีค่ะสวัสดีชาว
สวัสดีค่ะ
Mega Math ทุกคนเลยนะคะ
วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะจะมารีวิวการทอเสื้อปากกยอค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านหนองวาหมู่ที่หก ตำบลคะเนงจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของคุณงาแก้วแสนปานบ้านเลขที่สี่ทับสองค่ะ ซึ่งจะเป็นผู้ที่มา สอนวิธีการทอผ้าให้กับชาว Mega Math นะคะ
อุปกรณ์ในการทอผ้าของเรามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ถาแป สอง โถมีชุ สาม นอแฉะ สี่ ท่าโคโบ ห้า กะแนโค หก เนโบ
เจ็ด ลู แปด ขาตี เก้า แหน แหนสั้นและแหนยาว สิบ กรรไกร สิบเอ็ด ฝ้าย ฝ้ายอันนี้สำหรับทำเชนุยค่ะ วิธีการทอผ้ามีดังนี้นะคะ ก่อนอื่นเรานำขี้ผึ้งมาถูฝ้ายเพื่อให้เกิดความลื่นค่ะ
ค่ะ ต่อไปคือการนำขนหมูนะคะ มาหวีตรงฝ้ายค่ะ เพื่อไม่ให้ฝ้ายมันพันกันค่ะ ค่ะ วิธีการทอผ้าของเราก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ยางและแหนค่ะ
ดึงแนขึ้นค่ะ
สอง มาหล่อถักแป้ค่ะ
สอดขาแปะเข้าไปค่ะ
สาม ชื่อหนึ่งลื้อค่ะ
ดึง แถบแปะลงนะคะ แล้วสอดฝ้ายเข้าไปค่ะ
สี่มาลอถักแป้ค่ะ
แล้วดึงแถบแปะลงนะคะ
ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการทอผ้าของเราค่ะ
ค่ะ นี่คือลายผ้าที่ทอเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณน้างาแก้วแสงปานที่ให้ความรู้กับพวกเราในการทอผ้าค่ะ และขอขอบคุณ คุณ ขอขอบคุณคุณน้างาแก้วแสงปานที่ให้ความรู้กับพวกเราและชาว Mega Math ค่ะ พวกเรา ขอขอบคุณที่ให้ความรู้ในการทอผ้าและวิธีการต่างๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการรีวิว การทอเสื้อปากกยอเพียงเท่านี้ค่ะ
ชาว Mega Math อยู่อย่างกระหายและเรียนรู้อยู่เสมอ
และ